ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะเม็ดเดียวก็ไม่ทำ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับงวดที่แล้วเม็ดเดียวก็ให้อยู่ที่1นะครับเด่น1รูด1นะครับก็เข้า13นะครับสำหรับงวดนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับผมก็เจาะได้ตัวเลขนะครับผมยังเป็นคำนวณสูตรได้ตัวเดิมนะครับก็ยังเป็นอยู่ที่1นะครับสายวิ่งสายรูด1นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่น1นะครับก็จะมี61นะครับ15แล้วก็21นะครับสำหรับเด่น1นะครับ สำหรับชุด3ตัวก็จะมี561นะครับ5 1 515นะครับแล้วก็521นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับสำหรับแนวทางชุด4ตัวก็จะมี4561นะครับ0515นะครับ7521นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็จะมี11 55และก็44นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่22ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้เฮงๆปังๆเข้า3ตัวตรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ